เปิดโลแล้วเปิดโลแล้ว <laughs> ผมแกล้งอยู่รอดอยู่จะเป็นได้ไง
ตายนะผมช่วยแฝงเข้าไปเฮียผมแฝงเข้าไป
เฮ้ยน้ำเงิน แตกไปใครปาดวะผมก็ไม่รู้ อ๋อ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผม Herophet โอเคทุกคนวันนี้ผมจะไปเล่นเป็นทหารผ่านศึกนะ เพราะว่าวันนี้ผมอัดคลิปมาตั้งแต่เที่ยงแล้วอะตอนนี้บ่าย 2แล้วยังไม่ได้คลิปเลย สาเหตุที่ไม่ได้เพราะว่าผมไปเล่นลูกเรือไงชนะมันก็มีแพ้มันก็มีดูดิ ไม่ได้คลิปเลย มันชนะเพราะแต่ผมดูโบทออกไง <laughs> บางคนก็ช้อนผมเลยโอ้โห มาวันนี้ทหารแล้วกันนะเพราะเป็นตัวที่ผมเล่นได้เก่งที่สุดแล้วในบรรดาฝ่ายลูกเรือ ส่วนใหญ่เล่นแต่แฝงล้อเล่นล้อเล่นดูดิ มีโล่เห็นปะโล่ทองแสดงว่าเล่นชนะบ่อยนะ โล่ทองเงี้ย มีอยู่ไม่กี่ตัวเอง ก็ทหารไปแหมชอบดีนะปาดผมเนี่ยเดี๋ยวเจอกัน นี่บัตรมี20 เอ้ย30ใบอะ มาครับทหารผ่านศึกตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่กลัวใครเลย เพราะว่าผมมีโล่ ไม่ใช่อยู่รอดนะทหาร มาเริ่มเกมกันดีดนะวันนี้กินน้ำแป๊บหนึ่งนะดูน้ำดิพกมาเนี่ยหมดขวดแล้ว <laughs> นั่งกันตู้แชะมาแล้ว เฮ้ยห้องหานานจังวะก็ระวังหาห้องนะ
Termcodegame ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำ termcodegame สะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้า 3 ปี มีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ UID ลดสูงสุดถึง 300 บาท คุ้มกว่าการเติมเองแน่นอน นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire PUBG Mobile และเกมอื่นๆ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ termcodegame ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
มาเจอห้องแล้วโอ้โหคอยประมาณนาทีนึง ถึงหรือเปล่า มาแล้ว ทหารเอ้ยช่วงนี้ใครเปิดเทอมอย่างนะ เห็นว่าน้องผมเปิดเทอมกันแล้วอะ วันนี้แหละวันนี้เปิดเทอมกัน แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาเริ่มเกมแล้วตึงอยู่ด้วยนะ ไม่มีใครรู้จัก เอาเรื่อง ขอตึงๆได้ไหม มาครับทหาร จัดไปดี หมอก็น่าเล่นนะเห็นมีคนคอมเมนต์มาว่าพี่เล่นหมอหน่อยแต่พอผมลากศพไปผมก็ตุยอีกแล้ว ทหารสีแดงอีกนะจ๊ะอย่าปาดนะจ๊ะ โอ้มี spy วะ ไปรูดบัตรเดี๋ยวรูดบัตรสีขาวนะสงสัยนะระวังไว้ดีๆ เอ้า เน็ตเป็นไร โอ้นึกว่าเน็ตเป็นไรเน็ตปิง มาดิขาว เปิดโลแล้วเปิดโลแล้ว <laughs> ปัง เปิดโลอีกรอบเปิดโลแล้วเปิดโลแล้วไอ้น้ำเงินคือวิ่งเลยไม่มีโลวิ่ง เดี๋ยวไปด้านบนดีกว่าไป อย่านะน้ำตาล เอาโลถ้ามีโลไม่กลัวใครหรอก มามันมีตัวลากศพด้วยไง เปิดไฟหน่อย โอ้ยเปิดโลเล่นไปอีกเลย กดโหวตไปแล้ว โอ้โห
ตายหมดแล้ว
เออเราเป็นกับดักนะ
ผมอยู่รอดนะ บอกแค่นี้แหละ
ฮัลโหลตอนเนี้ยไอ้เคลื่อนย้ายศพอะตายแล้วเมื่อกี้ผมยิงไปแล้ว ไอ้เหี้ยมันลากศพไปที่ห้องพยาบาลนะสองตู่ใช่ป่ะ ผมก็เลยยิงไปเลยยังไม่รู้ผมยิงก่อนเลย อันนี้น่าจะเหลือแค่คนเดียว จะเหลือแค่ spy อ่ะระวังให้ด้วยระวัง spy ระวัง spy
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นมิ้นท์นะดีก็เหลือมิ้นท์แล้วอย่างเงี้ย ผมแกล้งอยู่รอดอยู่จะเป็นได้ไง <laughs> เสียโลไป2โลแล้วมันอยู่รอดอะ ก็ต้องเหลือมิ้นท์แล้วดิ เห็นน้ำตาลเดินอยู่ปฏิกรณ์นะ น้ำตาลเห็นผมปะ ก็งั้นแหละก็เหลือมิ้นท์ดิวะถ้างั้นนะไอ้เหลืองจริงๆหรือเปล่า
ข้าไปนะผมช่วยแฝงข้าไปเฮียผมแฝงข้าไป
เฮ้ยไอ้น้ำเงิน
เฮียอะไรน้ำเงิน
เออผมไม่น่าแกล้งมันเลย
มึงไม่ฆ่ามึงตาย
อ๋อไอ้น้ำตาลไอ้น้ำเงินไอ้มิ้นเป็นโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนะได้อยู่ผมเป็นทหาร <laughs> มีโล่หรือเปล่าวะ ไม่มีอะดิ เพื่อนจะตายนะเว้ยไปหนีไปก่อน ไอ้น้ำตาลเหรอวะเป็นโอ้โห ไอ้เหลืองก็เป็นนายอำเภอกลัวอะไรวะ ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกันวะ เอ้าไอ้เหลืองเป็นในนี้นี่ว่า มานี่มานี่มานี่ นี่ไปเสิร์ฟมันดิเอ้าน้ำตาลตาย
ไอ้ใหญ่แดง
เมื่อกี้ผมอยู่กันประมาณ3 คนอะ รวมผมด้วย
เออพวกเราดีดิพวกเราโหวตไอ้สีอะไรวะสีมิ้นท์ไปดิมันมีน้ำตาลฟามิ้นท์ใช่ไหม แล้วก็น้ำเงินข้ามเอาน้ำเงินไปก่อนไปเอาอยู่รอดไปก่อนไปไม่ช่วยลูกเรือเอามันไปก่อนไปน้ำเงินนะ ดีไหมดีไหมอ่ะไม่ช่วยเราเองนะ แล้วไม่ไปตายได้ไงวะไอ้น้ำตาลนะผมไม่เข้าใจเลย เออนะ
ก็เอาอยู่รอดไปก่อน
เออ
แล้วค่อยเอา
น้ำเงินไป แหมอยู่ดีๆไม่ว่าดี เอ้ยแล้วน้ำตาลไปตายได้ไงวะ ปวดหัวเลย หรือว่าไอ้น้ำตาลมันไม่ใช่แฝงมันเป็นตัวกลางหรือเปล่า <laughs> เอาไม่นี่ช่วยเองนะ อีกอันก็มิ้นนะอ๋อน่าเป็นโจ๊กมั้ง ไอ้เรื่องจากการที่เสิร์ฟลูกกระสุนดิ แตกไปใครปาดวะผมก็ไม่รู้ อ๋อไอ้เหลืองยิงผมก็เดินมั่วเลย อ้าวหรือผมปาดวะ เขียวเป็นคนฆ่านะ อ๋อเขียวฆ่าเหรอเฮ้ย ไอ้แดงเป็นคนฆ่าอ๋อใครสีแดงอ๋อโหเอ้ยทหารเอง ปลาหมึกไส้ด้วยนะ ธรรมดาที่ไหนอะ <laughs> ไม่ตาย ผมบอกเลยทหารผมอะ number one รอเล่นนะรอเล่นแม่เดี๋ยวมันมาจัดการผมอีกผมก็แย่ดิมาทหารผ่านศึกนะ ผมไม่กลัวนักแฝงอะกลัวโจ๊กมากกว่า ราชานักอะไรเนี่ยไม่ชื่อเท่เว้ย ไอ้นี่แบบโกโจซาโตรุป่ะรูปโปรไฟล์อะใช่ไหม หรือไม่ใช่ ดวงตาเรียวคุกันนี่ ทหารครับผมตาที่120มาผมคอยอยู่นะแฝงอะใครได้ตึงๆก็มาป้าบทีนะคอยอยู่ <laughs> อย่าปะโอ้โหสบายตอนนี้เอาพาลงมา หวานตอนนี้หวาน อย่าตามนะเว้ย เราใช้ช่องทางเดิมเลย ถ้ามันจะฆ่ามันตามผมอยู่ตอนเนี้ย แต่น่าจะไม่นะ เพราะมันมีสปีดมาแล้วไง เงี้ยว ปั๊บเขาให้ ไปครับผม ไปล่ากัน มีพานลง สับปะเลอไม่ต้องลากศพมาตรงมุมนี่แหละเราเลาะมุมเลย นี่ไง ไอ้นี่ไม่น่าใช่มันระแวง น่าจะอยู่รอด อะไรชูนงชูนิ้วอะไรอุ๊ย ไอ้เขียว ไอ้เขียวเปล่า กดแม่งเลย โอเคผมกดเองไอ้เขียวบอกว่าลากศพไปเก็บอะ ไอ้เขียวออกมาจากที่ลากศพอะศพอยู่มอเตอร์บนนะ น่าสงสัยไอ้เขียวนะ ไอ้เขียวหรือเปล่าวะ ลากศพไปเก็บอะ
พี่อันนี้ออกช่องวะออกช่องวะเนี่ยพี่
ช่องอะไร
เมื่อกี้ผมเดินผ่านกับสีชมพูแล้วก็ เห็นสีน้ำตาลยืนมองอะไรอยู่อะ มองสีทับทิมปะด้านบนอะอีกตัวหนึ่งอะที่ยืนอยู่ตรงริมสุดอะจำสีไม่ได้อะ
เขียวเหรอมั้ง
เขาชื่อต้น
ไข่ต้นวะ
ไม่ผมจำได้อยู่เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยซูเปอร์แมนเนี่ย
ต้นอะไรวะ
อยากออกช่องนะครับอยากออกช่อง
ไอ้ฮันนี่บีเนี่ยมันเป็นยังมันเป็นอะไรกับกูวะดูไว้ใจกูชิบหายเลย
ไม่รู้ครับผมเห็นน้ำตาลออกมาล่ะใครเห็นมั้งต้องเห็นสิ
ขอ
เราดูอยู่ด้วยกัน
นะ
ต่อไปก็เหลือพาลงน่าจะไปที่ชมพูนะหรือไม่ก็ม่วง มีสิทธิ์อยู่ เดี๋ยววิ่งใส่เลยโชว์พลัง มาครับไปเอา cooldown skill ก่อนโอ้โห phase ที่ง่ายๆก็น่าจะอันนี้นะครับทัพทีมมันจะวิ่งตามทำไมวะ ตายแล้วอีก5 วิปาดได้ หรือมันเล็งผมวะ ไม่มีใครตามนะไม่ได้เล็งดีไง ไอ้ทัพทีมผมเหมือนผมเลยนะสีน้ำตาลกับมันดูไม่ออกเลยเนี่ย มีศพหรือเปล่า หาส้ม
สีขาว สีเหลือง สแกน
เอ้ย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  น้ำตาลเป็นไปเนี่ยน้ำตาลเป็นไปเนี่ย เออ ไปติดตามช่องซีนุปด้วยนะ
หืม เอ้ยผมไม่ได้เป็นผมเป็นลูกเรือไอ้ส้มผมนะนั่งใส่เหมือนกันนะเมื่อกี้ห้องไฟมันปิดประตูไง ไอ้ส้มอยู่ข้างในห้องไฟอะไม่รู้มันฟาดส้มข้างในหรือเปล่าน่าสงสัยนะ
มาแก้ไฟแล้วพอแก้ไฟเสร็จประตูมันก็ปิดเลย ผมก็ทำ quest ของผมอยู่อ่ะ แล้วออกมาก็เจอสีน้ำตาลดักอยู่อ่ะอันนี้ดักทำไมอ่ะอยากรู้อ่ะ
เอาสงสัยไง
กูว่าไอ้ส้มไม่น่าใช่มั้ง
ชมพูไป ไม่รู้ครับผมไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่จบว่ะโอ้โห กดไปเลย โอเคหวานเจี๊ยบ ต้องหวานอย่างนี้ดิ
FC ครับ FC
ครับผมในอำเภอไม่มีแหมไอเหลืองนะเหมือนกันแล้วทหารเหมือนกันโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับทหารผ่านศึกนะโอเคทุกคนก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะใครจะปาด Herophet ก็ดูด้วยนะ <laughs> โอเคไว้เจอกัน